ตามด่วน ให้เลขอีกแล้ว พระยืนวัดพุทธมงคล อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม ให้เลขสามตัวชัดๆ ลุงวีพารวยจัดให้จำให้แม่น ลุงวีพารวยจัดให้ สวัสดีครับ วันนี้ลุงวีพารวยพามาที่ วัดพุทธมงคลนะครับ หรือวัดพระยืนนะครับ อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามนะครับ วันนี้ ลุงวีพารวยได้มีโอกาสมากราบไหว้บูชาพระยืนแห่งวัด นี้นะครับ ซึ่งรอบนี้ก็เป็นรอบที่สามแล้วสำหรับลุงวีพารวยมาขอเลขเด็ดที่นี่นะครับ งวดก่อนหน้าก็รวยกันไปตามๆลุงวีเว้น ระยะไปงวดหนึ่งนะครับไม่ได้ขึ้นมาที่นี่ รอบนี้ลุงวีมาทางภาคอีสาน นะครับก็มาขอเลขเด็ดจากพระยืน แห่งวัดพุทธมงคลอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เรามาลุ้นกันนะครับว่า พระยืนแห่งวัดพุทธมงคลแห่งนี้ จะให้เลขเด็ดอะไรกับผู้ติดตาม YouTube ลุงวีพารวยนะครับได้นำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในวันที่ สิบหก กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และเลขที่ลุงวีจัดหามาให้นี้เป็นเลขทางเลือกเท่านั้นนะครับสำหรับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง นะครับ ก่อนที่จะ ขอเลขเด็ดนะครับลุงวีขอบูชา พระยืนก่อนนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลกับลุงวีเองและก็ผู้ติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวยนะครับ วันนี้ ถือว่าเป็นวัน ที่ดีอีกวันหนึ่งนะครับที่ลุงวีมาที่พระยืน แห่งวัดพุทธมงคลแห่งนี้นะครับ เพราะว่างวดที่แล้วลุงวีไม่ได้มานะครับ งวดที่แล้วไม่ได้มางวดนี้มาขอเลขเด็ดกันอีกครั้งหนึ่ง นะครับ โดยเราขอจาก พระยืนมีธูปตัวเลขและก็เสี่ยงเซียมซีนะครับ สองอย่าง งวดก่อนหน้าโน้นก็ถูกกันไป รวยกันไปตามๆกันนะครับลุงวีก็เว้นระยะห่าง อย่างไรก็แล้วแต่นะครับถ้าใครอยากจะรู้ว่าถูกจริงไหมนะครับ ก็สามารถ ไปดูย้อนหลังได้นะครับโดยกดติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวย นะครับแล้วก็เข้าไปดู นะครับ ว่าวัดนี้เคยให้เลขจริงไหม นะครับ ตามที่ลุงวีกล่าวอ้าง นะครับ เพราะลุงวีเดินทางมาจากสงขลานะครับ ถ้าไม่แน่จริง ไม่มาถึงที่นี่นะครับ ลุงวีอยากจะ หาเลขเด็ดมาให้กับผู้ติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวยได้นำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกัน นะครับ เดินทางกันถึงสองวันนะครับ กว่าจะมาถึงที่นี่ นะครับ วัดพุทธมงคล อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามนะครับ ขอบุญเสร็จนะครับ ลุงวีก็ปิดทอง ปิดทองเสร็จก็มาเสี่ยงโชคธูปตัวเลขนะครับ ขอจากพระยืนว่าวันนี้ลุงวีมาขอเลข เพื่อฝากผู้ติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวย ได้นำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับ เรามาลุ้นกัน ว่าวันนี้ จะได้เลขอะไรนะครับ ครับเสร็จเรียบร้อยนะครับลุงวีมาปักธูปตัวเลขไว้ ที่หน้าพระยืนนะครับ หลังจากเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวลุงวีจะไปเสี่ยงโชค เซียมซีนะครับ สองครั้งนะครับ เสี่ยงเซียมซีสองครั้ง เรามาลุ้นกันว่าได้เลขอะไร ระหว่างรอธูปตัวเลขนะครับ มาแล้วนะครับ ตัวเลขหนึ่งสองนะครับ หนึ่งสอง สองหนึ่งนะครับ หนึ่งสองหรือสองหนึ่ง เซียมซีอันที่สองนะครับ เรามาลุ้นกัน อีกครั้งนะครับ มาแล้วนะครับ ตัวที่สอง ได้สองห้านะครับ สองห้าหรือห้าสอง นะครับ ลุงวีเสี่ยงสองครั้งนะครับ สำหรับการเสี่ยงเซียมซีแล้วเราไป รอลุ้นธูปตัวเลขกันต่อนะครับ มาแล้วนะครับ ข้างบนมีสองตัวนะครับ สี่สี่ กับเก้านะครับ ถ้าดูดีๆนะครับ สี่กับสี่อยู่อีกข้างหนึ่ง สี่เก้านะครับ ข้างบนมีสี่สองตัวนะครับ ตัวเป็นตัวเล็กอีกตัวเป็นตัวหนา เรามาลุ้นตัวที่สามนะครับ เมื่อกี้ เซียมซี ได้หนึ่งสองและก็สองห้า ตัวที่สามมาแล้วนะครับ นั่นนะครับข้างบนสี่สี่ เก้า ตัวที่สาม อย่างไรก็แล้วแต่นะครับฝากกดติดตาม กดกระดิ่งไว้นะครับลุงวีอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆจะได้แจ้งจะได้แจ้งเตือนมายังท่านนะครับ สี่เก้าสามนะครับ สี่เก้าสาม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ